ตอนนี้ผมขึ้นมาบนบ้านแล้วนะ โหบรรยากาศดีมากเช้าเช้าเนี่ยเสียงนกเสียงจักจั่นเยอะแยะเต็มไปหมดนะคือมาแล้วลมมาเย็นๆด้วย มาที่แล้วรู้สึกเพลินดีนะพี่ รู้สึกว่าสงบมากเลยนะ นี่ลมก็มาอ่อนๆเลยเสียงนกเสียงอะไรเต็มไปหมดเลย บอกว่าเขาเนี่ยแค่จะมา หลบหลบหลบอยู่ตรงนี้ก่อนนะเพราะช่วงนี้แผ่นดินไหวเขาก็เลยแค่จะมาอาศัยหลบตรงนี้ก่อนนะเสร็จแล้วก็เขาเนี่ยก็ต้องกลับไปยังหมู่บ้านของเขานะเขาบอก สวัสดีครับ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับ กลับมาพบกับผมจินดาChannel เช่นเคยนะครับผม วันนี้เนี่ยผมเนี่ยได้เดินทางมาอย่างบ้านยายปอบคนเดียวนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยได้ยินข่าวมาจากชาวบ้านนะ ก็มีหญิงสาวเนี่ยมาหลบอ่าอยู่ในบ้านยายปอบนะ ก็อ่าชาวบ้านบอกว่าที่เขามาหาของป่ามาเด็ดผักเนี่ยคือ ไม่ใช่อ่าพวกผีปีศาจอะไรทั้งนั้นนะ แต่ว่าเป็นคนนี่แหละ เพราะว่าเขาเนี่ยได้เข้าไปทักถามเอ่อผู้หญิงคนนั้นนะว่ามาจากไหนนะเขาก็บอกว่าเขานี่หนีมานะ ก็คือหนีมาจากเอ่อแผ่นดินไหวด้วยเอ่ออยู่ตะเข็บชายแดนเขาบอกว่าเขาเนี่ยได้พลัดเอ่อลูกพลัดผัวมานะ แล้วก็เอ่อได้ลงมาแล้วก็เจอกับบ้านตรงนี้นะครับผมเขาก็เลยมาขอหลบอาศัยอยู่ ซึ่งเอ่อที่ชาวบ้านเจอเนี่ยเขาเนี่ยรู้ เจอในสภาพที่แบบหิวมากนะ แล้วก็ นอนซมนะพี่ๆนอนซมเขาตอนแรกเขาก็กลัวนะ แต่เขาก็เดินเข้าไปหานะ เพราะว่าช่วงที่ชาวบ้านเจอเป็นกลางวันแสกๆนะ ก็คือเขาเนี่ยหิวมาก แต่ก็ยังมีพวกขนมขนมนะให้ผู้หญิงคนนั้นกินนะ ซึ่งผมเองก็จะมาหาดูมาหาเขานะคะผมว่าเขาเนี่ยยังอยู่ที่นี่ไหม แต่ผมก็ไม่ได้มามือเปล่านะ ผมก็ได้นำของมาให้นะ ซึ่งผมเนี่ยก็มาแต่เช้าเลย ก็เหมือนที่นี่นะฝนตกแล้วชุ่มฉ่ำนะ บรรยากาศดีมากๆนะ โอเคครับพี่ๆ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปด้านในนะ ตอนนี้ผมถึงปากทางเข้านะครับผม เดี๋ยวเราเดินเข้าไปเลยนะ นี่นะครับพี่ๆ ก็บรรยากาศยามเช้านะ ท้องฟ้าสดใสเลยนะ เสียงนกเนี่ยเยอะมากๆเลยนะ ก็บรรยากาศดีมากๆเลยแหละ นี่นะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะรกมาก ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้มาที่นี่นานแล้วนะ นี่เขียวขจีเลย ท้องฟ้านี่แจ่มใสมาก เสียงนกนี่ชุมเลยอะ โอ้โห แบบน่าอยู่มากนะ ถ้าเป็นหมู่บ้านเนี่ยผมว่าสวยเลยนะ ในช่วงที่ เขียวขจีแบบนี้นะ สวยมาก มองแล้วสบายตานะ โอ้ย ศาลตายายรู้สึกว่ามันจะรกมากเลยนะ ผมนะมาถึงนะ แต่ยังไม่เจอผู้หญิงที่ชาวบ้านเขาบอกเลยนะครับผม แต่ชาวบ้านเจอเนี่ยเจอตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ เขาเห็นว่าผมชอบถ่ายคลิปอะไรเขาก็บอกว่าเนี่ยมีผู้หญิงเนี่ย เขาเนี่ยได้พลัดหลงกับผัวเขาแล้วลูกเขามานะ ก็คือ หนีจากแผ่นดินไหวมาอยู่นี่นะก็คือหลงคนละทิศคนละทางแหละ เขาก็เลยเจอบ้านเอ่อบ้านหลังนี้นะเขาก็เลยมาขอหลบไปก่อนนะ ขออาศัยอยู่แบบชั่วคราวพี่ๆแต่นี่ผมก็ไม่ได้มานานเลยนะ แต่มันก็ พอหลบฝนได้บ้างนะ ไม่ใช่ได้บ้างแหละหลบฝนได้แหละเพราะว่าผมดูจาก พื้นตรงนี้มันเปียกชุ่มฉ่ำนะแล้วก็บนบ้านเนี่ยไม่เปียกเลยนะ แต่ว่าเสียดายตรงนี้มันผุพังไปหมดแล้วนะ แต่ข้างบนอ่ะนอนอยู่ได้แต่ผมเจอเสื้อผ้าอยู่นะกางเกงใครไม่รู้นะ นู่น หรือว่าเขาจะไปกินน้ำ เพราะเขาบอกชาวบ้านว่าเขาจะมาขออยู่สองสามวันนะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ย เขามันหลบฝนได้อะไรได้นะเขาจะขออยู่ตรงนี้ก่อนนะ แต่ว่า ก็มีชาวบ้านนะก็เตือนเขาอยู่นะว่าที่นี่มันอันตรายนะไม่สมควรจะอยู่ถ้าจะอยู่หรือว่าจะพักอาศัยอยู่ก็ไปอยู่บ้านเขาได้นะเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นคน ไม่ใช่เป็นคนที่ใจร้ายขนาดนั้นนะก็ให้เขาไปอยู่นู่นแต่เขาบอกเขาเกรงใจนะอีกอย่างเนี่ยเขาเนี่ย ก็ <coughs> จะต้องกลับไปหา ผัวแล้วก็หาลูกเขาด้วยนะเพราะเขาพลัดพรากมานะครับผม แล้วหลงมาอยู่ที่นี่ คนที่พลัดหลงมาเป็นคนกะเหรี่ยงนะครับว่าพูดภาษากะเหรี่ยงนะครับ เออเนาะ โหที่นี่รกมาก เนาะ โนพะเล เออเนาะ อากาศอบอ้าวมาก หรือว่าเขาจะ ไปอาบน้ำอาบน้ำกินน้ำฝั่งนู้นนะ เออเนาะ ไม่เจอใครเลยนะ หรือว่าเราจะโดนหลอกก็ไม่ใช่นะ ลูกอะไรอะเต็มเลย คล้ายๆมะไฟนะ แต่ว่ามันกินไม่ได้นะพี่ เต็มหมดเลยนะ อืม เหมือนน้ำเยอะขึ้นเลยนะ เออเนาะ <coughs> เนาะ โนชุแล <coughs> ตรงนู้นก็ไม่มีใครเลยนะ อุ้ย ลมพัดแรงมาก ไม่น่ามีอะไรแล้วครับผม แรงมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะลอง ไปนั่งที่บ้านนั่งรอเขาสักพักนะเผื่อเขาอาจจะอยู่แถวบริเวณนี้นะไปหาเก็บผักหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวผมจะไปรอที่บ้านเลยนะ ตอนนี้ผมขึ้นมาบนบ้านแล้วนะ โหบรรยากาศดีมากเช้าเช้าเนี่ยเสียงนกเสียงจักจั่นเยอะแยะเต็มไปหมดนะคือมาแล้วลมมาเย็นๆด้วย มาที่แล้วรู้สึกเพลินดีนะพี่ รู้สึกว่าสงบมากเลยนะ นี่ลมก็มาอ่อนๆเลยเสียงนกเสียงอะไรเต็มไปหมดเลย นี่นะ รู้สึกว่าผมมาที่เนี่ยความรู้สึกผมไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนที่ผมมาคนเดียวจะรู้สึกกลัวหวาดระแวงไปหมดเลยแต่ทีเนี้ยผมมาเนี่ยไม่กลัวไม่อะไรนะรู้สึกเหมือนบ้านคนปกติทั่วไปเลยนะ แล้วก็ลมเนี่ยเย็นๆตลอดเวลาเลยนี่ รู้สึกเพลินๆนะเดี๋ยวผมนะก็จะนอนรอสักพักนะพอบรรยากาศดีมากเลยเดี๋ยวนอนพักสักพักหนึ่งถ้าเกิดอ่าผมไม่เจอผู้หญิงดังกล่าวผมก็จะกลับไปแล้วนะครับผม ก็ถือว่ามาเที่ยวแล้วกันเพราะว่าผมไม่ได้มาในบ้านยายปอบเนี่ยนานมากๆเลยนะครับ น้ำมูลด้วย
ว้า
พี่พี่เขามาแล้วพี่พี่
No
กล้องผมล้มไปเลยนะ
ว้า เนี่ยโอ้ยจีเลย
โอ้ย
เนี่ยมันมาเลย
เอ่อ
เนี่ยมันเลย
ยแกเพียงเอ่อกู กูโนเลยก็เหรอ อ๋ออายุนะนี่แกโอทองอยู่พะยายาวะ อ๋อผมถามว่าในเกโอทองอยู่พะยายเหรอก็คือว่ามาอยู่ที่นี่นานยังเขาเพิ่งมาอยู่เมื่อวานนะ เนเดอร์ก็เพลอก็เพียงอังกูชี อ๋อคือเจอเออเจอพวกชาวบ้านเนี่ย มาหาผู้หาผักก็เจอเขานอนโซมเนี่ยเขาก็เอาขนมขนมมาให้กินนะ อ๋ออยู่นี่ดีคนแหละ
โอ้ยเย้ช่วยตาดอย
เออชินามา
เราจะมีก็
ชินามา
ยี่ไปชา
ชินานะกะ
ไม่ลงแล้ว
ชินาแล้ว ผมก็จะกลัวๆเขานะ แต่ว่าน่าจะเป็นคนจริงๆอย่างที่เขาว่าเพราะว่าผมก็เซอะกระเซิงมากนะ ผ้าถุงเนี่ยก็รู้สึกว่าเก่าๆอยู่นะ น้ำมันมันแหละ
เราจะมี
อ๋อเขาบอกเขาหิวข้าวนะ แล้วเออนันลีลู่นันลีมันนั่นแหละหรือพองเยอะ
เออ
นี่เยอะข่อยบ้านแหละ
นี่ตู้ยาอยู่อ้ออยู่อ้อเลยลี่
อ๋อ น้องแบบเอออันนั้นเลยไม่เอ๋
นี่ล่ะ
อืม เขาบอกว่าเขาเนี่ยต้องจำใจที่ต้องกินปลาดิบๆนะเพราะเพื่อความอยู่รอดเขาเนี่ยที่อ่าเขาบอกว่า ไม่เจอเขาเนี่ยเพราะเขาขึ้นไปข้างบนนู่นไปจับปลากินสดๆนะเขาบอกเขาต้องฝืนกินมากนะเพื่อความอยู่รอดนะ กินสดๆเนี่ยก็คือเขาเนี่ยกินมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วก็วันนี้เขาหิวเขาก็ไปกินมาต่อนะก็คือไปจับปลาหาปลากินนะพี่เขาบอกเขาปวดท้องมากเลยนะ แต่เมื่อวานเนี่ยก่อนที่ชาวบ้านมาเจอเนี่ยเขาก็ยังได้กินข้าวนะ แล้วก็ ตกช่วงเย็นนะเขาก็ไปหาจับปลากิน เพราะว่า ไฟแช็กอะไรเขาก็ไม่มีนะ
那会哭吧也。
อ๋ออ๋อผมไม่ได้เอามาเลยเหยื่อไม่ได้เอามาเลยพวกเอ่อยาสระผมอ่ะอ๋อเขาถามถึงยาสระผมนะเขาอยากสระผมเขามากเขาบอกเหนียวสระแต่น้ำเปล่าอย่างเดียวนะผมเขาค่อนข้างที่จะรุงรังมากเลยนะแต่ผมมั่นใจแหละว่าเขาเป็นคนปกติแหละ เดี๋ยวถามที่ไปที่มาให้แน่ชัดอีกรอบหนึ่งนะว่าจะพูดตรงกับที่ชาวบ้านพูดพูดหรือเปล่าอายุนะในเกโอเมื่อเมื่อแรกทองอยู่แหละเบอร์นั่นแหละในเบอร์เกโอทองอยู่
也不吧。
ในเบอร์นั่นแหละอยู่ในเกโอทองอยู่นะ
也会，他不好，好的也会的，也还不也还我来。
อ๋อในเกละเกละนะพูอ่ะ
你过了那些年吧，还买？
อ๋อนึกว่ามา
我把了那些年吧。
อืมก็คือเขาเนี่ยบอกเขาเขาหนีพวกแผ่นดินไหวนะเขาอยู่ตามตามเขตชายแดนนะเขาเนี่ย พลัดหลงกับผัวเขาลูกเขานะ ก็คือเขาเนี่ยลงมาแล้วก็มาเจอกระต๊อบตรงนี้นะคะผมเขาก็เลยมาอาศัยอยู่ ก็น่าสงสารเขาอยู่นะแต่เขาก็พูดตรงกับที่ชาวบ้านบอกผมมานะ ไอ้ยนะนะ นะ
嗯
ไอ้ยนะนะโอ้พายอ่ะ
嗯，
อืมโอ้คุยนี่แหละ
哦，不你，
เออ 이게 어 나마 예 올루아 아마 이게 리롱 아
嗯
อ๋อ เดี๋ยวผมจะเดิน ลงไปหาเขานะ คนสองคนน่าจะลำบากนะ ผมกลัวๆนะผมจะลงไปข้างล่างนู่นนะกลัวบ้านมันถล่มไม่ใช่เลยหรอก อืมเขาก็เป็นชาวบ้านปกติเนี่ยพี่แต่เขาบอกผมเขาเนี่ยเหนียวมากเขาอยากสระผมนะเขาถามว่า ยาสระผมได้เอามาไหม ผมบอกไม่ได้เอามาเลยนะ เดี๋ยวผมจะลงไปหาเขานะ เดี๋ยวถามความรู้สึกที่เขานอนที่นี่นะ เนาะ
嗯
เอ่อ น้ำไม่ทั้งอยู่นะน้ำไม่นะนะสามีเฉยๆแบบกลัวไหมอะไรอย่างเงี้ย
嗯
อ๋อเดือใช่ไหมไหมอ่ะ
嗯
ผมถามว่าหยุดนอนที่เนี่ยกลัวอะไรไหมในสามีเชีย
嗯
ก็คือเขาไม่กลัวเลยนะเขาบอกว่าเขาไม่เจออะไรเลยนะเขาไม่กลัวเลยเขานอนที่นี่ ก็ความรู้สึกผมเหมือนตั้งแต่เข้ามาก้าวแรกเนี่ยก็รู้สึกมันไม่เหมือนเดิมนะปกติอ่ะผมจะกลัวที่นี่มากอะถ้ามากลางคืนหรือว่ามาคนเดียวอะไรเงี้ยแต่มารอบนี้รู้สึกว่า โล่งสบายเลยนะ น้องเอ่อเดี๋ยวอยู่แค่ช่วยนะกูอ่ะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะ ก็ทำนะอ่ะ
อืม
เขาพูดภาษากะเหรี่ยงนะ มืดๆนะพี่พี่ อันน่ะ
อืม
เอ่อเนื้อโอ้เขาเรียนเคยเห็นเลย ไม่ใช่เลยอ่ะ
เออ
อืม 还有呢，那不会的啥去了呢？
อืม
哦，那么不见嘛，那奥达一个， <laughs> ก็คือผมถามว่า ผมเนี่ยลุงลังมากเลยนะเขาบอกเออถ้าผมมาอีกนะผมจะพบยาสระผมมาให้ พี่เขานะ รู้สึกว่าน่าจะเป็นพี่แหละเพราะว่าอายุเนี่ยน่าจะประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะก็ห่างจากผมประมาณสองปีสามสองปีได้นะเพราะผม ผมเนอะอายุเท่าไหร่ เนอะนะ
อืม
อ๋อเขาอายุยี่สิบเจ็ดปีนะก็ห่างจากผม ห่างจากผมสองปีนะผมยี่สิบห้าเขายี่สิบเจ็ดนะ ก็เรียกเป็นพี่สาวก็แล้วกันเนาะ
อืม
เนาะแปลว่าพี่สาวนะผมจะเรียกเขาว่าเนาะเนาะก็แทนเป็นพี่สาวนะครับ เยอะมาก เยอะ
อืม
แล้วก็พ่อเชื่อต้องกินขนมปังก่อนแล้วขนมปังรองท้อง
อืม
ใช่ไหม
กูอ้อ
แล้วก็น้ำเปล่าน้ำสะอาดไม่ต้องกินทีนี้แล้วก็ มีน้ำส้มขนมเล็กๆน้อยๆเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวจะเอาไฟแช็กมาให้นะ
อืม
เอาไฟแช็กแล้วก็หม้อข้าวสารมาให้เพราะว่าเนี่ยอยู่อีกสองสามวันใช่ปะล่ะอยู่อีกสองสามวันก็
อืม
ก็ต้องหาอะไรหุงไว้ก่อนอะ แล้วก็ปลาที่จับได้อะน้องน้องอ้องใหม่ๆอะ เออเยื่อนะมั้งน้ำมันเหมือโจโจโจนะ มันเหมือนใหม่ๆอะ ก็ผมบอกเขาว่า เอ่อปลาที่จับได้เนี่ยต่อไปก็ห้ามกินดิบนะเพราะมันจะปวดท้องแล้วก็มันจะนำพาโรคมานะต้องกินแบบสุกๆเท่านั้นนะตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นขึ้นมาเอาหม้อแล้วก็พวกเอ่อของใช้เล็กๆน้อยๆให้เขานะเขาบอกว่าเขาอยู่ที่เนี่ยเขาสบายใจนะเขาบอกไม่มีสิ่งมาอะไรมารบกวนเขานะ
อืมเบล
แบ้ อร่อยอร่อยเขาบอกแบ้แบ้ก็คืออร่อยนะครับ ขอคุยกับเขาสักพักหนึ่งก่อนนะ
อืม
ให้เขากินอิ่มๆก่อน
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
เออเอาเอาบะเอาบะกินเลยกินเลย เขาถามว่าอ้อกออ้อกอก็แปลว่ากินไหมผมก็บอกอ้อบะอ้อบะก็คือว่าไม่กินนะกินเลยโหผมเนี่ยลิ้นลานจริงนะไอ้หยนยังไม่หลี
อืม
อ๋อ นี่ไม่อ่าแล้วแล้วผมต้องบอกว่าผมพูดภาษาเขาอะถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะแต่ก็พอพูดได้อยู่บ้างเอ่อไอวี่นี่อ้อจะอีกเหรอ อ๋อก็คือเนเบอร์ก็เอ็มมา
อืม
เดี๋ยวเนอน้องเดี๋ยวก็กลับไปเดี๋ยวเนไทโอไทโอแล้วแต่ว่องของนะในแค่หนีแผ่นดินไหวมา
อืม
ก็คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยแค่จะมาหลบหลบหลบอยู่ตรงนี้ก่อนนะเพราะช่วงนี้แผ่นดินไหวเขาก็เลยแค่จะมาอาศัยหลบตรงนี้ก่อนนะเสร็จแล้วก็เขาเนี่ยก็ต้องกลับไปยังหมู่บ้านของเขานะเขาบอกว่าอย่าไล่เขาเลยนะเขาเนี่ยเดือดร้อนจริงๆเขาขอมาอยู่ตรงนี้ก่อนผมก็บอกตรงเนี้ยมันอยู่ได้แต่ว่าเมื่อก่อนน่ะมันอันตรายนะแต่ในเมื่อเขาอยู่ได้ผมก็ว่าพักได้นะไม่มีใครมาไล่เขาได้นะถ้าจะอยู่นะเพราะว่าเขาแค่มาเรียกว่าหลบภัยเฉยๆนะคะผมเขาไม่ได้มาอยู่แบบถาวรนะ
อืมโอเคปะ
กินได้กินได้เอาสิเอาสิกินอย่างนี้เอาไปอีกแม่อืมผมบอกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยกลับไปเดี๋ยวเอาพวกยาสระผมมาให้นะแล้วก็ของใช้เล็กๆน้อยๆเผื่อเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาของเนี่ยมาทำกับข้าวกินที่นี่ด้วยนะก็จะมาอยู่เป็นเพื่อนเขาด้วยก็มาอยู่แต่ไม่ได้มานอนนะก็คือมาทำกับข้าวให้กินนะแล้วก็กลับไปต่อแต่ความรู้สึกผมผมมาเนี่ยรู้สึกว่าบ้านปอบหลังอ่าบ้านยายปอบเนี่ยก็คือไม่เหมือนเดิมนะรู้สึกว่าเหมือนเป็นบ้านของคนปกตินะผมมาทีไรแรกๆผมมาผมจะหวาดกลัวตลอดนะแต่รอบนี้รู้สึกสดชื่นไม่ไม่รู้สึกความรู้สึกนั้นเหมือนไม่มีอะไรอยู่แล้วนะตรงเนี้ยนะรู้สึกปลอดภัยขึ้นนะซึ่งผมก็ถามเออพี่คนนี้ว่าตั้งแต่มานอนที่เนี่ยรู้สึกกลัวเลยไหมเขาบอกไม่กลัวไม่เจออะไรด้วยนะเขาบอกว่าเขาสบายใจได้อยู่ที่นี่นะมันเงียบสงบแล้วก็ไม่มีสิ่งใดมารบกวนเขานะผมบอกอ่าถ้าอยู่ที่นี่ได้ก็อยู่ไปก่อนนะเพราะว่าเขาแค่มาอาศัยพักเฉยๆนะเดี๋ยวเขาก็กลับไปแล้วเขาบอกว่าเขาแค่มาหลบภัยแบบดูสถานการณ์แบบที่นู่นนะมันไม่ปลอดภัยเขาก็เลยต้องหนีมาฝั่งนี้นะเขาบอกว่าห้ามไล่เขานะเดี๋ยวเขากลับไปละเขาไม่ได้มาอยู่ถาวรนะบอกเห็นใจเขาด้วยนะเขาแค่มาหลบภัยเฉยๆไม่ได้มีความไม่ได้มีแบบว่านำพาความเดือดร้อนมานะอีกอย่างเขาก็บอกว่าเขาซึ่งเขาเนี่ยก็ ได้พาหลงมากับผัวเขากับลูกเขาด้วย แต่ว่าที่ผมถามเขาอะเขาก็ตอบตรงกับที่ชาวบ้านบอกผมนะซึ่งเขานะไม่ได้โกหกผมนะ แต่แรกๆผมเจอเขาเดินมาผมก็รู้สึกตกใจอยู่นะ แต่ก็ อย่างที่ชาวบ้านบอกเขาไม่ใช่เป็นผู้ผีปีศาจทั้งหน่อยนะเขาเป็นคนปกตินี่แหละเจอแบบนี้ก็สงสารเขาก็ช่วยเหลือเขาไปนะ ก็เดี๋ยวผมจะกลับแล้วเนอะเนาะอย่ากินแล้ววะ โอ้ชูกีย เขาบอกว่าอย่าลืมนะถ้ากลับไปก็อย่าลืมยาสระผมให้เขาผมเขาคันมากเลยเขาบอกสาแต่น้ำเปล่าไม่สะอาดเลยนะเขาว่า ใช่แล้วว่า บีบี เออ แต่ว่า ดูไปดูมามันรกมากนะเดี๋ยวผมจะเอามีดนะมาฟันตรงนี้บ้างนะ นี่ เขามาอยู่สองสามวันนะ ก็สองสามวันก็ <coughs> ต้องกินมั่งต้องกินต้องใช้ ก็พูดข้าวกินมั่งแหละ ถ้าจะให้กินแต่ปลาดิบอย่างเดียวผมว่ามันไม่โอเคนะเขาบอกอยู่ว่าเขาปวดท้องมากเลยเขากินของดิบเลยนะเขาจำเป็นต้องกินจริงนะตอนนั้นเพราะเขาหิวมาก <coughs> โอ้บรรยากาศดีมากนะครับผมเองก็ต้องรีบกลับแล้วก็นำพวกสบู่เสบียงมาให้เขานะ <coughs> เดี๋ยวผมเองก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวรอบหน้าผมมาผมจะถ่ายคลิปให้พี่ๆดูนะก็นำพวกยาสระผมยาสระผมมาแล้วก็ พวกของกินของใช้เล็กๆน้อยๆนะเผื่อมาทำกับข้าวกินตรงนี้ด้วยนะ มาอยู่เป็นเพื่อนเขาสักพักหนึ่งนะ เขาจะได้อุ่นใจด้วยนะว่าที่นี่มันปลอดภัยนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดชอบคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะ ผมช่วงนี้ก็อาจจะถ่ายคลิป อ่าให้พี่ๆดูเรื่อยๆนะเพราะช่วงนี้เนี่ยผมไม่ได้ลงไลฟ์บ่อยๆนะเพราะว่าแตงเองที่ผมทำก็โลไปแล้วนะครับผม ก็ ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ